เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับรายการนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับวันนี้นะครับเราก็มีพิกัดจากท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะครับห้าพิกัดด้วยกันในทุกๆสัปดาห์เนี่ยพิกัดที่ไหนที่เอามาคอมเมนต์แล้วมันน่าสนใจก็จะได้รับเลือกมานะครับอย่างมัวช้านะครับท่านผู้ชมเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้จากคุณ โอ ไอ แอล เอส สองห้าห้าศูนย์นะครับบอกว่า แฮชแท็ก อารยธรรมต่างๆรับรองว่าสวยมากครับ แฮชแท็ก พิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับ เราก๊อปลิงก์มาใส่เลย ไปดูกันโอ้ท่านผู้ชมทำไมหอไอเฟลกับเทพีเสรีภาพมาอยู่ที่เดียวกัน Amazing โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความความกว่านี่อ่าไม่ค่อยดีจัดไปเดี๋ยวอ่าคลิป ติดเหลืองนะครับนะเห็นแวบๆก็พอนะครับเมื่อกี้นี้แต่ผมจะไม่หันไปนะครับฝั่งนี้เป็นประเทศจงประเทศจีนอะไรแบบนี้นะครับอืมถัดมาตรงนี้เฮ้ยมีพีระมิดด้วยอียิปต์ป่ะโอ้โหโคตรอะไรอารยธรรมอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้คืออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเออ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยฮิปโปท่านผู้ชมมีฮิปโปตรงนี้ด้วย ตรงนี้มีกำแพงเมืองจีนน้อยๆด้วยโอ้โหอะไรครับเนี่ยทุกอารยธรรมมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ โอ้หอไอเฟลมารวมอยู่กับหลายๆอย่างเออเจ๋งดีนะมีหลายๆอันที่ผมไม่รู้จักเลยตรงนู้นมีหอเอพิซ่าป่ะไม่น่าใช่นะครับ เออเจ๋งดีอ่ะเออตรงนั้นมีประตูโรมันอะไรด้วยครับประตูแห่งชัยชนะอะไรแบบนี้นะครับ เออเจ๋งดีแฮะที่นี่คือที่ไหนอ๋อที่นี่นะครับตั้งอยู่ในประเทศประเทศเวียดนามป่ะประเทศเวียดนามมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเออเจ๋งไปเลยนะครับท่านผู้ชมเป็น สิ่งของต่างๆที่ไปอยู่รวมกันอะไรประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณอัศวินยืนยงนะครับบอกว่าเครื่องบินตกในประเทศไทยแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก็ลิงก์มาใส่กันเลยไปดูกันเฮ้ยท่านผู้ชมเครื่องบินตกในประเทศไทย ไม่ใช่ครับอันนี้เครื่องบินแค่บินผ่านนะครับเป็นเครื่องบินแนวนี้จะเห็นพบได้ทั่วไปใน Google Map เลยครับ ดาวเทียมถ่ายโดนเครื่องบินพอดีที่เครื่องบินกำลังบินผ่านแล้วเกิดเอฟเฟกต์แสงสะท้อนนะครับทำให้มีเครื่องบินสีรุ้งตามหลังอันนี้ผมว่าท่านผู้ชมหลายๆคนคงจะเห็นกันบ่อยแล้วแหละที่นี่คือประเทศไทยด้วยใช่ไหม นี่นะครับท่านผู้ชมในประเทศไทยด้วยนะครับอยู่ที่มุกดาหารนะครับ เป็นเครื่องบินบินผ่านน่านฟ้านะครับแล้วก็ถ่ายที่พอดีแบบนี้เจอเยอะครับเจอบ่อยมากเลยนะครับไม่มีอะไรเนอะนะฮะเอาเป็นว่าข้ามไปแล้วกันนะครับ ใครสงสัยก็อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีคนไปตอบนะพิกัดต่อมานะครับจากคุณ My Oshi Channel เอ็กซ์ ทู นะครับบอกว่าเสาธงหักแถวเกาะสมุยแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก๊อปลิงก์มาใส่เลยว่ามันคืออะไรไปดูกัน เสาธงหักเออว่าเสาธงหักแถบลอยได้ด้วย Amazing นะครับแน่นอนว่ามันเกิดจากภาพที่คลาดเคลื่อนนะครับเอ้ยเจ๋งว่ะ คนนี้กำลังงงอยู่เฮ้ยเสาธงหักลอยได้ว่ะคนนี้บอกเออไม่รู้เรื่องนะครับ เออแต่มีเสาธงหักลอยได้จริงว่ะ คืออะไรเนี่ยนะครับโถเอ้ยมันเป็นความผิดพลาดของของกล้องอ่ะท่านผู้ชมอันนี้เราอยู่บนเรือมั้งเรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เสาธง <laughs> ขาดครึ่งเลยดูไปดูมามันก็ตลกดีนะครับ โหที่ไหนที่ไหนเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยวะแถวสุราษฎร์อะไรแบบนี้นะครับผมลงไม่ถูกแล้วอยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ ก็ลงก็ลงมั่วๆนี่เพื่อเจอเจอไหม นี่ไงเรือลำนี้ เรือลำนี้เรือลำนี้เรือลำนี้นะครับเรือลำนี้ ธงชาติอยู่ไหนอะธงชาติอยู่หัวเรืออันนี้ท้ายเรือนะครับ มีแบบฝรั่งฝรั่งมาเต็มเลยนะครับเต็มไปหมดเลยเป็นนักท่องเที่ยวนะครับคนนี้หลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทะเลไทยอันสวยงามกับท้องฟ้าสีส้มๆตรงนู้น เจ๋งไปเลยนะครับเรือลำนี้นะครับมีเรือชูชงชูชีพเตรียมพร้อมไว้เพื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเยี่ยมยอดนะครับไปเลยเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ เพกซีวีนะครับบอกว่าแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชม พี่ลองหันหน้าไปข้างบนสี่ห้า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 แฮชแท็กครั้งแรกคืออะไรวะให้ลิงก์มานะครับ และให้เราเงยหน้าไปข้างบน เงยหน้าเฮ้ย Inception ท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ยโอ้โหเป็นมุมภาพที่แบบงงมากเหมือนเขาจะถ่ายมาผิดผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม Inception ว่าใครเคยดูหนังเรื่อง Inception บางที่ตึกมันขึ้นมาอยู่บนฟ้าแบบเป็นเป็นภาพอย่างเงี้ยนี่มัน Inception ชัดๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหมีภาพ Inception อยู่ในอยู่ในแบบ Google Map ด้วยนะครับโอ้โหว่าดูแล้วมึนหัวนะครับอันไหนข้างล่างอันไหนข้างบนนะครับแบบเดินข้างบนข้างล่างนะครับเดินห้อยหัวไปห้อยมาอะไรแบบนี้นะครับโอ้ Inception สุดๆไปเลยนะครับอะไรครับเนี่ยสุดยอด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 ไปเลยนะฮะ ผมไม่รู้จะให้ดูอะไรมีบ้านอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยเงยขึ้นไปก็จะมีภูเขานะครับเออท้องฟ้าอยู่กบตรงนู้น Inception นะครับอันนี้เป็นภาพ Inception นะครับเราอยู่ที่ไหนเนี่ย Inception อันนี้ อันนี้นะครับตั้งอยู่ใน อ่าประเทศเอ้ยในประเทศไทยจริงดิภาพ Inception แบบนี้อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับเออท่านผู้ชมอันครับนี่คือมิติใหม่นะครับของ อ่าประเทศไทยนะครับไม่รู้ก็คือที่ไหนแหละแต่ภาพดูหลอนมากเลยนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยเป็นการถ่ายภาพที่พาโนรามาหรือว่าสามร้อยสิบองศาที่ผิดรูปแบบไปหน่อยมันเลยกลายเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะเป็นภาพ Inception เฉยๆนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณ เค ไอ เอ็ม เอ ห้า เอส นะครับบอกว่ามนุษย์ทีนห้าห้าห้ามนุษย์ทีนคืออะไร เราเอาให้ลิงก์มาเราก๊อปลิงก์มาใส่เลยครับไปดูกัน มนุษย์ทีนมนุษย์ทีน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 อ๋อมนุษย์ต่อเต่าครับท่านผู้ชมมี <laughs> มีขาสองข้างโผล่มา แล้วตัวมันแล้วตัวไปไหนวะทำไมมันเหลือแต่ขาสองข้างวะการถ่ายภาพมันแบบมันเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยครับได้เขาเขาน่าจะยืนถ่ายแบบนี้ ถ่ายไปแบบนี้สามร้อยสี่องศาปั๊บแล้วเขาก็โดนขาตัวเองด้วยแบบนี้นะครับเหมือนผมกำลังมองขาตัวเองอยู่น่าจะใช่นะครับ นี่เป็นทะเลแห่งหนึ่งครับน่าจะเป็นทะเลในไทยผมจำเรือได้เรือแบบนี้มีในไทยอะ ในไทยแน่ๆเลยใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ในไทยนี่เขินเลยนะในไทยป่ะ ไทยป่ะเออในไทยเว้ยเป็นไทยออกทางพม่านิดนึงนะอาจจะอยู่ในเขตพม่าก็ได้นะครับ โอ้จำเรือได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็นทะเลอันสวยงามทะเลมรกตฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็ขาสองข้างนะครับเออกับพี่คนนี้ที่กำลังเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่นะอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแกเก็บปะการังขึ้นมาด้วยเหรอไม่ดีเลยนะครับทำแบบนี้นะครับเอาปะการังขึ้นมาด้วยเป็นปะการังฟอกขาวด้วยมีกล้องนิคอนอยู่เฉยๆนะครับเห็นกันจ้าๆเลยนะครับมีเก็บปะการังขึ้นมาจากทะเลเลยโอ้โหไม่ดีเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการพาไปเที่ยวรอบโลกจากโดยการที่ใช้ Google Map นะครับสำหรับใครที่ชอบรายการอะไรแบบนี้สามารถสนับสนุนง่ายโดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งและกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นทุกคลิปในช่องของเราเลยวันนี้ผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สารพัดใจ ที่นี่ใช่ไหมที่เราได้พบกัน มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ อัศจรอหันกรันยอ